โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID Level Legend 11 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ปั้น ID สายฟรีให้เทพ episode ที่ 58 ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็คือในวันนี้เนี่ย ผมจะมาทำให้ทีมของผมมันแข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกันที่ผมย่ำอยู่ที่เดิมมาโดยตลอดเลย แล้วในวันนี้ผมเนี่ยอยากจะได้ Ranger ตัว Iron นักดำน้ำกู้ภัยพร้อมกับเกียร์เซตเทพ เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผมคิดว่าผมชอบตู้นี้มากที่สุดนะสำหรับผมเนี่ยมันคือส่วนผสมที่ลงตัวมันเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่ที่อยู่คู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะเพื่อน โอ้โห หวานเจี๊ยบดิ แล้วทีมของผมในตอนนี้เนี่ยนะ มันเป็นทีมที่ผมมองว่าพิเศษกว่าทีมอื่นเว้ย เพราะว่าเวลาที่ผมจะลำตู้อะไรก็ตามมาส่วนมากผมชอบได้ Ranger สายพลังตัวจี๊ดของวงการเกมมาอยู่ในทีมนะ เท่ากับว่าถ้าผมทำการลำเกียร์ได้ในวันนี้ ทีมของผมเนี่ยจะไปต่อได้ยาวๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะ ผมขอทำการรับของที่ผมเนี่ยสะสมไว้ในทุกอีเวนต์มารวมกันให้ได้มากที่สุดในวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นกบ หรือว่าจะเป็นทรัพยากรในการอัพเกียร์เนี่ย ผมมองว่าสำคัญมาก เพราะว่าในวันนี้มันมีโอกาสที่ผมจะลั่นเกียร์เทพมาอยู่ในการครอบครองว่ะเพื่อน โอ้โห เลือกช่องสุดท้ายไปดิ เพราะยังไงวันนี้ผมเอาเขี้ยวมาอยู่ในการครอบครองกันเลยว่ะ โอเคครับ ในตอนนี้ถ้าผมลำตู้เกียร์แล้วได้รับเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะ วันนี้ทีมของผมมันปลดล็อกแน่นอน หลังจากนี้ผมจะพยายามทำให้ทีมของผมเนี่ย ไปยืนอยู่ในระดับลีกเพชร2เพื่อเอา ruby ให้ได้มากกว่าเดิมในทุกสัปดาห์นะ โอเคครับ ผมขอทำการอัพ Ranger ตัวบาวช้างของผมก่อนเลยละกัน ผมเริ่มปั้นตั้งแต่ตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะ ตั้งแต่ตอนที่มันเก่ง จนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเก่งน้อยลงมากแล้ว แต่ว่ากบของผมเนี่ยยังอัพมันไม่ตันสักทีนะ แต่ว่ายังไงทีมผมก็ต้องไปต่อ ในตอนนี้ผมทำการช้อปปิ้งกบ Hyper Leonard จากร้านค้ากิลมาอยู่ในการครอบครองอีกหนึ่งตัว แล้วก็หีบสนับสนุน Ranger เนี่ยผมขอเลือกเป็นโคนี่แชมเปญนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมวางแผนว่าผมจะเอาทำ Ranger ตัวเนี้ยเป็น P100 คือตัวใหม่ของ collabo เนี่ยมันฟาร์มได้ดีกว่านะ แต่ที่ผมกดเลือกมันเนี่ยเพราะว่าผมชอบมันเป็นการส่วนตัวเว้ย โอเคครับ ในตอนนี้ผมทำการแลกโคนี่โซดาไม่ใช่โคนี่โซดาโคนี่แชมเปญมาทั้งหมด 3 ตัว แล้วผมเนี่ยนะ เดี๋ยวขอกดเข้าไปที่ห้องทดลองก่อน ผมอะอยากได้กบ Hyper เลโอนาร์ดมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเพื่อยกระดับทีมของผม ถ้าเกิดสมมุติว่า 1 เดือนเนี่ยผมหากบ Hyper เลโอนาร์ดได้ 3 ตัวผมคิดว่าอีกแค่ 2 เดือนเนี่ยบาวช้างของผมมันจะตันเลยเว้ย แต่ว่าถ้าในวันนี้เปิดแล้วได้รับไอรอนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรื่อง คือผมไม่มีกบในการไปอัพมันแน่นอนนะเพราะผมเพิ่งใส่ไอ้บาวช้างไปเมื่อกี้ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมขอให้เกียร์เนี่ยเป็นตัวชูโรงของทีมผม แล้วการที่ผมเอากบ 8 ดาวธรรมดาไปใส่ 9 ตัวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดมาก แล้วผมก็ไม่อยากให้ทางบ้านเนี่ยทำตามกันนะ คือที่ผมทำเนี่ยเพราะมันจำใจจริงๆ เราต้องการกบ Hyper เลโอนาร์ดกบแดงของผมอะคือมันไม่ค่อยเปิดได้ตัวใหม่เว้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะเอาไปอัพอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกบม่วงสำหรับผมอะมันเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วในตอนนี้ Ranger ตัวบาวช้างของผมเนี่ยก็ได้กลายเป็นบวก 14 เดี๋ยวค่อยหาจังหวะดีๆ อัพมันให้กลายเป็นเลเวล 210 ตามกบที่มันใส่นะ โอเคครับในจังหวะนี้ ผมขอทำการใช้ตั๋วของผม ในการตามหาไอรอนมาอยู่ในการครอบครองก่อนนะ โอ้โห Ranger ตัวแรกบาวเลือดร้อนก่อนเลยวะเปิด เล่าปี่เสวียนเต๋อ เปิด โอ้ย โคนี่แซลลี่เด็กน้อย พิโก้ลิมสะ <laughs> งานหยาบจัดเลย ช่วงนี้คือตั๋วไม่ค่อยสร้างชื่อให้ผมเลยว่ะเพื่อน โอเค ดาวินชี เสียดายนะที่ทีมผมมันไม่ต้องการมาแล้ว เพราะว่าในตอนเนี้ย มันเป็นยุคของ Ranger 9 ดาวเว้ยเพื่อน เปิด โอ้ครูฝึกทหารว่ะ โอเค ขอลั่นๆหน่อยดิ เปิด นั่น เป็นเรื่อง โอเคครับ แม่งได้ซ้ำ2ตัวอย่างนี้ทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ เอาหน่อยเว้ยวงการเกม LINE Rangers ผมขอไอรอน คือทีมผมมันน่าเสื่อมมันเหมือนเดิมมา 3-4 เดือนแล้ว ผมต้องการตัวใหม่ๆ เพื่อยกระดับให้ทีมผม โอเค อยู่ใกล้ๆกับผมเปล่าวะ กอดคอกันเดินได้เลยเว้ย รู้เรื่องเหรอเพื่อน I love you วงการเกม LINE Rangers โอเคครับ คือไอรอนเนี่ยสำหรับผมอ่ะการใช้งานมันคล้ายๆไอเทมเว้ย ต่อให้ผมไม่มีกบอ่ะอย่างน้อยผมมีเกียร์อัพแสงนะเห็นผมอย่างเงี้ยผมไปลั่นแล้วบังเอิญได้มา โอเคครับในตอนนี้ เราต้องการเกียร์เบ็ดตกปลาเกียร์ห่วงยางว่ะ สายพลังผมอ่ะมันอ้างแบบมันชูคอรอแล้วมันบอกว่าวันนี้พร้อมลั่นแล้วว่ะเพื่อน โอเคครับ200 ruby ขอลั่นๆ โอ้โห โอ้โห เปิด เอาดีๆดิ โอเค ขอ โอ้โหโดนว่ะ โอ้โห อุ้ยแม่งมันเอาผมว่ะ200บี้แรกโดนนะ คือตอนนี้ทีมผมแม่งเกียร์โคตรกากเลยอะผมอยากได้เกียร์เทพๆมาอยู่ในการครอบครองบ้าง ไอ้กอนมันพอจะมีวาสนาไหม200 ruby คุ้มไหมครับ มา โอเคครับ ยกเลิกครบ7ครั้งพร้อมลั่น ให้มันรู้จักชื่อกอนซุดดีๆมากยิ่งขึ้นดิวะ วันนี้มันเป็นวันของผม เปิด มุย โอเค โอ้ย3ครั้งไม่อยากกดดูเลยว่ะเพื่อน2ครั้งสุดท้ายนะ โอ้โห โอ้ยโดนว่ะเพื่อน เอาแล้วไงเป็นเรื่องว่ะ โอเคครับ ไอ้กอนแม่งโดนเล่นว่ะ หูยเดือนนี้ผมอยากได้เกียร์เซตนี้จริงๆว่ะ ทำไงดีวะตอนนี้ ruby แม่งเหลืออยู่100เดียวอ่ะ ผมต้องรอ relic PVP relic PVP ก็เหลืออยู่แค่200 ruby เอาไปลั่นเผลอๆโดนเหมือนเดิมด้วยอ่ะ คือผมเนี่ยคงจะต้องเข้าแบบสโลแกนของผมมาแบบคือไปปั้น ID นี้ได้แค่เดือนละ1 episode เท่านั้นนะเพราะมันต้องฟาร์มทั้งเดือนเพื่อมาทำคลิปนี้คลิปเดียวนะ ทางบ้านที่เล่นสายฟรีเนี่ยเข้าใจผมดีเลยแล้วผมก็เข้าใจทางบ้านได้ดีมาก คือผมตั้งใจฟาร์มมากอะ่ะ โอเคครับในตอนนี้ผมเปิดให้ดูเลย กบอัลต้าลีโอนาร์ดของผมอ่ะมี62ตัว การที่สายฟรีมีกบขนาดนี้มันหมายความว่าผมเนี่ยไม่ได้ Ranger collabo ตัวใหม่ๆ มาอยู่ในการครอบครองเลยนะ collabo Ranger ตัวใหม่ๆที่ผมได้ล่าสุดอ่ะไอฟรีเลนน่ะคือแม่งเกือบปีที่แล้วอ่ะเพื่อนโอ้โหเท่ากับว่าผมย่ำที่เดิมมานานจัด แต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันต่อนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆ ที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 140,000 คนเปิดให้บริการนะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเรามาเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage ของผม ในตอนนี้ผมขอทำการอัพไอรอนก่อนเลยละกัน ผมวางแผนว่าผมมาใช้มันแค่ร่างเลเวล 140 ไปก่อน ถ้าในอนาคตอ่ะฟอร์มมันเข้ากับทีมผมได้ดีมากอ่ะ ผมน่าจะต้องอัพมันให้ตันว่ะ เพราะว่าทีมของผมเนี่ยมันไม่มีตัวเบรกฝั่งศัตรูเว้ย แล้ว Ranger ตัวเนี้ยมันเป็นตัวป่วนที่ผมมองว่าดีจัด เอ้ยเดี๋ยวก่อน เสียดายนะเลเวลมัน 140 แล้วผมจะต้องเก็บรักษาร่างต้นเอาไว้ โอเค ในตอนนี้ ไอรอนต้องมาแล้วว่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลังจากที่ทีมผมได้รับไอรอนมาเนี่ย มันจะเล่นได้ดีมากขึ้นขนาดไหน แล้วมันจะไปถึงลีกเพชร2ตามที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้หรือเปล่า แล้วในตอนนี้เนี่ยผมทำการถอด Ranger ตัวฟรีเลนของผมออก เพราะผมรู้สึกว่า Ranger ตัวเนี้ยฟอร์มมันไม่ค่อยเข้ามือกับทีมผมเท่าไหร่หรือว่าเป็นเพราะเกียร์ผมที่ติ๋มเกินไปนะ แต่ว่าในตอนนี้ผมก็ทำการใส่เกียร์ที่ติ๋ม เหมือนกันให้กับไอรอน เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะว่าในเกมนี้ ทีมของผมเนี่ยจะสามารถเล่นได้ดีขึ้นขนาดไหนหลังจากการใช้มันนะ คือในเกมเนี้ยไอรอนผมโคตรคุ้มเลยเพื่อน คือแบบแม่งใช้ปุ๊บสามารถแก้ทาง Ranger สายความว่องไวฝั่งตรงข้ามได้ประมาณ 5 ตัว เอาง่ายคือถ้าผมปล่อยไอรอนไป ฝั่งตรงข้ามครึ่งทีมมีอาการ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าในเกมนี้ ไอรอนลูกรักตัวใหม่เนี่ยจะสามารถแสดงสร้างสรรค์ผลงานได้หรือเปล่านะ โอเค เอเดนซีเยเกอร์กระโดดเข้าไปในวงไฟ แล้วไอรอนยกไป 3 ตัวโอ้โหนี่ขนาดล่างติ๋มเกียร์โคตรติ๋มแม่งยังสามารถโชว์ฟอร์มได้จริงๆอะเดือนนี้เป็นเดือนของมันว่ะเพื่อน โอเคครับ แล้วในตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาได้ทำการเคาน์เตอร์สวนเรากลับมานะ โอ้โห Ranger ทีมเรามีอาการเหมือนกันว่ะ เอาง่ายคือมันผมมองว่าทีมเขาแลดูเหนือกว่าทีมผมยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าในเกมนี้ผมคาดหวังได้แค่การกระเด็นจากไอรอนแล้วก็ให้เมกูมิน คอยทำ damage ไปเพราะเมกูมินกับบอสมืดอ่ะมันเป็น 2 ตัวที่แบบมี damage ของทีมผม แล้วในตอนนี้เอเลนซีเยเกอร์กำลังเข้าประชิดหน้าบ้านทีมเขานะ ไอรอนเอ้ยเริ่มสร้างสรรค์ผลงานอ่ะมันซื้อใจอ่ะอยากจะให้ผมจะแบบจ่ายกบอัพมันเยอะๆอะไรประมาณนี้นะ แล้วในเกมนี้เลเวล Legend 71 ก็โดนผมยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปอีกหนึ่งเกม คือในตอนนี้ผมมีขนนกเยอะมากเว้ย เดี๋ยวผมจะรอจังหวะดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดันเลเวล ทีเดียวผมอยากรู้ว่า 20,000 ขนนกของทีมผมอ่ะ มันจะสามารถไปจบได้ที่เลเวลไหนนะ แล้วเกมนี้เราเจอกับบินดุตัวเดียว ไอรอนไปก็พอตัวกันบินไม่ต้อง จังหวะนี้เราได้ก็เชื่อมั่นทีมเรานะ เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าในเกมนี้ ไอรอนเนี่ยจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาหรือเปล่า คือผมมองภาคพื้นเนี่ยผมว่าภาคพื้นแล้วแม่งจี๊ดจ๊าดกว่าทีมเขาเยอะมากเลยว่ะ โอเคครับ ในตอนนี้ผมเนี่ยทำการใช้ไอเทมเพื่อให้ได้อัดหน้า ป้อมของเขานะ แล้วผมวางแผนที่จะกดไอเทมโล่เคาน์เตอร์ด้วย แต่ผมว่าถ้าเกิดกดไอเทมโล่ตอนนี้จะยังไม่คุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้บินดูเนี่ยของทีมเขาเคกบ้านเราไปสัก 2-3 ทีก่อน แล้วเรากดโล่ใส่ไปเลย ผมมั่นใจว่าทีมผมตัว damage ขนาดนี้มันต้องปิดบ้านได้ว่ะ โอเค วู้หวานเจี๊ยบว่ะเพื่อน เฮ้ยแปลกๆ เฮ้ย HP ป้อมเขาไม่ลดเพิ่มเลยว่ะ Ranger เราโอ้โห กูโดนเพื่อน ไอ้บินดุมเกินไปปะวะ โอเคครับ ในเกมนี้ผมโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ว่ะเพื่อน โดนแบบไม่น่าโดนนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวในอนาคตทีมผมต้องพัฒนาขึ้น อีกค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมขอใส่กบ up level ให้กับบาวช้าง ผมให้กลายเป็นเลเวล210 ก่อน อย่างน้อยเนี่ยเก่งขึ้นอีกนิดหน่อยนะ หรือว่ารูบี้ในเดือนหน้าเนี่ยถ้าเกิด collabo มันไม่เก่งอะ ผมเอารูบี้ไปลำตู้กบทำบาวช้างให้ตันก่อนดีว่าทีมผมแม่งเก่งขึ้นแน่ๆแต่ว่าสายพลังมันจะเยอะเกินไปแล้วดิตอนนี้ โอเคครับ ก็สำหรับทางด้านในคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะ